สวัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้เนี่ยอิงจะพาไปอัปเดตเกม Simulation เล่นเพลิน พร้อมไปจำลองสถานการณ์การใช้ชีวิต หรือบริหารจัดการในเกมที่ดูสมจริงที่อิงเนี่ยได้หยิบมาแนะนำกันถึง สิบ เกมกันเลยค่ะ มีหลายเกมเลยนะคะที่น่าจับตามองแล้วก็น่าเล่นไม่น้อยเลย หากใครคิดว่ามีเกมไหนที่รออยู่ หรือว่าชอบเกมไหนจากที่ดูในคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจอิงกันด้วย แล้วเราเนี่ยจะไปดูเกมแรกกันเลยนะคะ ในเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเปิดตัวได้อย่างฮือฮามากกับเกม inZOI เกม Life Simulation จำลองการใช้ชีวิตที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกสวยงามสมจริง ดูแล้วเนี่ยก็มี gameplay ที่ดูคล้ายกับเกม The Sims และได้ใส่ระบบที่ดูน่าสนใจ มาพร้อมกับความสมจริงในการใช้ชีวิตของผู้คนได้อย่างละเอียดขึ้นมากเลยค่ะซึ่งเกมนี้เนี่ยจะพาผู้เล่นไปสนุกกับการใช้ชีวิตสุดคูลในเกาหลีใต้ เราสามารถสร้างปรับแต่งตัวละครของเราเข้าไปใช้ชีวิตในโลกเสมือนจริงกันได้ มีระบบการสร้างบ้านปรับแต่งเมืองได้หลากหลาย ทางผู้เล่นสามารถสร้างปฏิสัมพันธ์ สานสัมพันธ์มีความรักกับผู้คน หรือว่าจะเลือกเป็นศัตรูกับผู้เล่นคนอื่นๆก็ทำได้เช่นกันนะ และยังมีระบบชื่อเสียงที่ไม่ว่าตัวละครเนี่ยจะทำดีหรือว่าทำเรื่องชั่วนั้น ก็มีผลต่ออนาคตของตัวละครนั้น และการปฏิบัติตัวจากตัวละครอื่นๆภายในเกมอีกด้วยแถมเกมนี้เนี่ยตัวละครของเราสามารถซื้อรถและขับรถยนต์กันอย่างเท่ได้ทั้งมุมมองแบบ เอฟ พี เอส และก็แบบ ที พี เอส ให้อินไปกับการใช้ชีวิต แต่ก็ต้องระวังและขับขี่กันให้ดีนะ เพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมีเรื่องของอุบัติเหตุที่สามารถเกิดขึ้นกับตัวละครของเราได้นั่นเองค่ะ ในอนาคตนั้นทางผู้พัฒนาเนี่ยจะค่อยๆอัปเดตระบบการใช้ชีวิตเข้ามากับทางผู้เล่นได้สนุกกันมากขึ้นอีกด้วย และคาดว่าเกมนี้เนี่ยจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า ใครที่ชอบในเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปติดตามบน พี ซี ใน Steam กันได้เลยนะคะ ในเกมที่สองจะพาไปดูเกม Simulation ในธีมเมือง cyberpunk ดูแล้วเนี่ยหลายคนคงอาจจะนึกถึงว่าเกมนี้เป็นเกมแอคชั่นไล่ล่าฆ่ากันไม่เลี้ยง แต่ในเกมนี้นะคะขอสวนกระแสพาไปบริหารร้านทำธุรกิจกันให้เพลินกับเกมที่มีชื่อว่า Nivalis หากว่าใครที่ชอบเกมบริหารร้านและจำลองสถานการณ์เนี่ยเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์กันเลยนะคะ แถมยังเป็นเกม spin-off จักรวาลเดียวกันกับเกม Cloudpunk อีกด้วย โดยเกมนี้เนี่ยเราจะมาใช้ชีวิตเป็นเจ้าของร้านในโลกแห่ง cyberpunk ใช้ชีวิตกันแบบสบายในสไตล์ chill out พร้อมมาสร้างธุรกิจร้านค้าเล็กๆให้เติบโต เริ่มกันตั้งแต่การสร้างและมาบริหารร้านนั่งริมทาง ร้านอาหาร ผับบาร์ ไปจนถึงไนท์คลับสุดหรู ให้กับทางลูกค้าเนี่ยมาใช้บริการกันอย่างต่อเนื่องเลย เกมนี้เราก็ต้องค่อยๆสะสมเงินทุนเพื่อต่อยอดร้านค้าของเราให้ใหญ่โตมากขึ้น ส่วนด้านการใช้ชีวิตภายในเมืองเนี่ยเราก็สามารถสร้างความสัมพันธ์พบปะกับเหล่าผู้คน สานไมตรีต่อประชาชน และยังสามารถหาแฟนคนรู้ใจมาร่วมใช้ชีวิตในเมืองได้อีกด้วย สำหรับกำหนดการวางขายของเกมนี้เนี่ยอาจจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า ยังไม่มีการประกาศวันออกมาที่แน่ชัดนะคะ แต่เขาก็ได้มีการ plan ตัวเกมลงให้กับเครื่องเล่น พี ซี สามารถไปติดตามกันก่อนได้ใน Steam หรือว่า Epic Store กันก่อนได้เลยค่ะ มาดูเกมที่ สาม กันต่อ ถ้าพูดถึงเกมจำลองการใช้ชีวิตแล้วเนี่ยก็ต้องขอหยิบเกมทำฟาร์มที่นับว่ายิ่งสมจริงเวลาออกภาคใหม่มาอย่างเกม Farming Simulator ยี่สิบห้า โดยเกมนี้ก็ได้ใกล้เปิดขายให้เล่นกันแล้วนะคะ ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มีทั้งบน พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S นั่นเอง สำหรับซีรีส์ Farming Simulator เนี่ยจะให้ทางผู้เล่นมาเป็นชาวไร่ชาวสวน พร้อมมาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านชนบท และประกอบการดูแลสวนไร่ของเราเนี่ยให้เจริญรุ่งเรือง ทำปศุสัตว์ และใช้เครื่องจักรทางการเกษตรสุดล้ำ มาเก็บเกี่ยวผลผลิต นำไปค้าขายได้ผลกำไร สะสมเงินทุนมาบริหารฟาร์ม อัปเกรดเครื่องมือเครื่องจักรกันให้ดีขึ้น ในภาคนี้ได้มีการอัปเดตเครื่องจักรและอุปกรณ์กว่า สี่ร้อย ชนิด มีพืชผลอัปเดตเข้ามาใหม่ทั้งข้าวสองชนิด ผักโขม และผลผลิตอื่นๆ รวมถึงการอัปเดตด้านปศุสัตว์มาให้เราเนี่ยได้ทำการเลี้ยงกันมากขึ้น อย่างเช่น วัวควาย แกะ หมู ไก่ และก็ม้า เข้ามาภายในเกมนี้ ให้กับทางผู้เล่นเนี่ยได้ขยายธุรกิจเกษตรกรรม ให้เกิดการหมุนเวียนภายในฟาร์มของเรามากขึ้น ด้านภาพกราฟิกภายในภาคนี้เนี่ยก็ดูสวยงาม ได้ใส่ความสมจริงด้านฟิสิกส์ ทางสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่ดูสมจริงน่าเล่นไม่น้อยเลยนะคะ เกมที่ สี่ นี้เนี่ยจะพาไปดูเกมจำลองการใช้ชีวิตการสร้างบ้านในฝันในสไตล์ The Sims ที่น่าสนใจอย่างเกม Vivaland โดยเราเนี่ยจะมาสนุกกับการจำลองการใช้ชีวิตการสร้างครอบครัว เนรมิตบ้านในฝัน และความเป็นอยู่ได้อย่างอิสระในสไตล์เกม Multiplayer ที่สามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันได้ แต่ละครอบครัวภายในเกมนี้เนี่ยจะเป็นทางผู้เล่นที่สามารถควบคุมความเป็นอยู่ของตัวละครทั้งหมดที่ตัวเกมสามารถรองรับทางผู้เล่นได้สูงสุดถึง แปด คน ทางผู้เล่นสามารถควบคุมการใช้ชีวิตของ วีวาส ร่วมกับทางผู้เล่นคนอื่นๆเราสามารถปรับแต่งหน้าตาบุคลิกตัวละคร และเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมกับการวางเป้าหมายชีวิตให้กับพวกเขากันได้ แถมเกมนี้ก็มีเหล่าอาชีพมากมายเลือกทำกัน มีกิจกรรมนันทนาการต่างๆ งานอดิเรกเพลินๆ กิจกรรมเสริมทักษะตัวละคร หรือจะเป็นการจัดปาร์ตี้สร้างความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกันค่ะ แถมการสร้างบ้านภายในเกมนี้จะมีของตกแต่งมากมาย และก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามดู gameplay นี้แล้วเนี่ยก็ดูคล้ายกับเกม The Sims เลยนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวภายในโลกแห่ง Vivas และคาดว่าเกมนี้เนี่ยจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า ลงให้กับ พี ซี ใครที่สนใจเนี่ยสามารถไปติดตามข่าวข่าวกันได้ใน Steam กันต่อเลยนะ มาดูเกมที่ ห้า กันต่อเลยนะคะ ขอแนะนำกับเกมจำลองบริหารอสังหาริมทรัพย์ในเมืองใหญ่ที่น่าสนใจกับเกม House Flipper City เกมนี้เนี่ยเราจะได้มาเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในเมืองใหญ่แห่ง House Flipper ที่สามารถซื้ออพาร์ตเมนต์ แฟลต คอนโด บ้าน หรือว่าอาคารพาณิชย์อันเสื่อมโทรมรอบเมือง มาทำความสะอาดปัดฝุ่นกันใหม่ พร้อม renovate ซ่อมแซมปรับปรุงอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยให้ดีมากขึ้น ในการทำธุรกิจซื้อขาย หรือว่าทำการปล่อยเช่ากับลูกค้าก็ได้ บวกกับการบริหารจัดการทรัพย์สินของเราเนี่ยให้เกิดการซื้อขายทำกำไร เราสามารถนำเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของเราให้หรูหรามากขึ้น น่าดึงดูดลูกค้ามากยิ่งขึ้น ยิ่งทางเราเนี่ยสามารถขายอสังหาได้มากเท่าไหร่นะคะ ก็มีโอกาสที่เรานั้นจะได้รับเงินมหาศาลเลย และสามารถพัฒนาทักษะการซื้อขาย ดูแลอสังหาริมทรัพย์ได้ขั้นโปรมากขึ้นอีกด้วย และตอนนี้เนี่ยตัวเกมก็ได้มีการเปิดโหลดแบบ demo ตัวทดลองเล่นฟรีกันไปก่อนแล้วนะคะ ส่วนตัวเกมเต็มเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ต้องอดใจรอกันหน่อยนะ คาดว่าเกมนี้เนี่ยจะมาลงบน พี ซี มาในปี สองพันยี่สิบห้า เช่นกันค่ะ มาต่อกันในเกมที่ หก เลยนะคะ ต้องบอกว่าเตรียมตัวมาเข้าครัวกันอีกละลอกกับเกมทำอาหารภาคต่ออย่างเกม Cooking Simulator สอง Better Together รอบนี้เนี่ยต้องว้าวซ่ากันกว่าเดิมเลยนะคะ ที่ภาคนี้สามารถเล่น co-op ช่วยกันทำอาหารกับเหล่าเพื่อนๆกันได้แล้วนะ โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาผันตัวเองจากพนักงานออฟฟิศธรรมดา ที่ต้องการทำตามความฝันเพื่อเป็นสุดยอดเชฟกันให้ได้ ด้วยความช่วยเหลือของเหล่าเพื่อนๆ และตัวเราเนี่ยที่ต้องฝึกฝนการทำอาหารจากร้านเล็กๆ เรียนรู้การทำอาหาร ฝึกฝนเทคนิคการทำเครื่องปรุงเลือกวัตถุดิบกันให้ดี และก็ต้องรู้กรรมวิธีในการทำเมนูอาหารสุดเด็ด เพื่อทำการเสิร์ฟอาหารให้กับเหล่าลูกค้าเนี่ยให้เขารู้สึกประทับใจให้ได้มากที่สุด เราก็ต้องค่อยๆฝึกฝนฝีมือในการทำอาหาร เพื่อไต่เต้าจากร้านอาหารธรรมดาไปสู่ภัตตาคารสุดหรู พร้อมเปิดโอกาสใหม่ๆในวงการอาหาร ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มี challenge mode ให้เลือกเล่นกันมากมายเลยค่ะ จะเล่นแบบช่วยเหลือกัน หรือว่าจะมาทะเลาะกันปั่นหัวกันก็ทำได้เช่นกันนะ บวกกับการปลดล็อกทักษะใหม่ๆ skill ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ perk พิเศษไว้ใช้ในการทำอาหารก็ดูน่าสนใจไม่เบาค่ะ เกมนี้ก็มีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามมากขึ้น และก็ยังไม่มีประกาศกำหนดวางขายที่แน่ชัด คาดว่าจะลงให้บน พี ซี ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ถัดมาเกมที่ เจ็ด นะคะ ขอแนะนำกับเกม Crime Scene Cleaner นับว่าเป็นเกมจำลองสถานการณ์กับงานทำความสะอาดกวาดร่องรอยเพื่อกลบเกลื่อนคดีฆาตกรรมสุดโหดในสถานที่ต่างๆ ซึ่งเกมนี้ก็ได้รับคะแนนรีวิวในด้านแง่บวกที่ดีเป็นอย่างมากจากเหล่าเกมเมอร์ แถมยังเปิดขายเล่นกันแล้วบน พี ซี ใน Steam โดยเกมนี้เนี่ยจะส่งทางผู้เล่นไปทำภารกิจลงพื้นที่เกิดเหตุฆาตกรรมที่มีผู้เสียชีวิต พร้อมเศษซากความเละเทะเต็มไปด้วยเลือด ข้าวของกระจายไปตามพื้น ทางผู้เล่นก็ต้องมาทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่กัน จัดข้าวของให้ดูเรียบร้อย ทำลายหลักฐานทุกอย่างทั้งอุปกรณ์ อาวุธ ปลอกกระสุนที่ต้องเก็บให้หมด แต่ละพื้นที่เนี่ยจะมีภารกิจให้ทำไม่ว่าจะเป็นการเก็บกวาด ต้องมาขจัดคราบเลือด แล้วอาจจะต้องเจอกับการแบกศพขึ้นรถอีกด้วย แถมเกมนี้เนี่ยก็ยังมีรายละเอียดในด้านของขั้นตอนการปฏิบัติงาน และสามารถเลือกใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดเคลียร์พื้นที่ให้ดูสมจริงกันได้ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องกลบเกลื่อนเก็บหลักฐานกันให้หมด ไม่ให้สาวไปถึงคนร้ายที่เป็นผู้ว่าจ้างของเราในการเก็บงาน หากหลงเหลือไว้นะคะ จะทำให้ชี้ตัวคนร้ายได้ทันทีเลยนะ ถือว่าน่าสนใจไม่น้อยเลยนะคะ เกมนี้ และในเกมที่ แปด นี้เนี่ยจะพาไปสนุกกับเกมจำลองขับเครื่องบินสุดสมจริง ที่ออกภาคใหม่มาแล้วก็มีการอัปเดตให้ว้าวซ่าขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ โดยเกมนี้จะพาเราไปขับเครื่องบินลัดท้องฟ้าสัมผัสประสบการณ์บินที่ดูสมจริง ตัวเกมนี้เนี่ยมีการยกระดับทั้งระบบและภาพกราฟิกที่ดูสวยงามสมจริงมากขึ้น ซึ่งเกมนี้มีทั้งภารกิจที่ทำกันมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการทำภารกิจขับเครื่องบินไปช่วยเหลือผู้คน ขับเครื่องบินไปขนส่งสินค้าทางเรือ สามารถขับเครื่องบินร่อนไปท่ามกลางหิมะ ทำภารกิจเครื่องบินการเกษตร หรือแม้กระทั่งภารกิจขับเครื่องบินรับส่งแขก วี ไอ พี ก็มีให้ทำกันเพลินๆเลยนะ แถมเกมภาคนี้จะให้ทางผู้เล่นเนี่ยอินไปกับการจำลองชีวิตในเกมนี้มากขึ้น เราสามารถนำเครื่องบินเนี่ยลงจอดตามสถานที่ต่างๆกันได้ จะบินไปดูบ้านตัวเอง บินไปดูบ้านเพื่อน บินไปเยี่ยมครอบครัว และบินไปลงสถานที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถลงไปเดินเล่นสัมผัสบรรยากาศบนแผนที่ภายในเกมได้อิสระกันเลยนะ ส่วนเกมนี้เนี่ยได้วางขายให้เล่นกันในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะคะ มีทั้งบน พี ซี Xbox Series X และก็ Xbox Series S นั่นเองนะ มาดูเกมที่ เก้า กันต่อเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมจำลองการใช้ชีวิตในสไตล์ The Sims สุดอินดี้ที่น่าเล่นไม่แพ้เกมอื่นกันเลยอย่างเกม Paralives ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเปิดตัวกันมานานแล้วนะคะสำหรับเกมแนว Simulation จำลองการใช้ชีวิตที่เปิดอิสระให้กับทางผู้เล่นได้สร้างตัวละคร สามารถสร้างบ้านตกแต่งบ้าน และมาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยเหล่าผู้คนหลากสไตล์ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็มีเรื่องของอุปนิสัยของตัวละครที่เราสามารถสร้างขึ้นมา และส่งผลต่อคาแรคเตอร์ที่เราบังคับเล่นกันได้ มีเหล่าอาชีพการงานให้เลือกเล่นกัน สามารถสร้างปฏิสัมพันธ์กับเหล่าผู้คน แถมยังมีระบบการสร้างตัวละครที่ดูไม่ซับซ้อน ด้านระบบการแต่งบ้านก็ทำออกมาได้อย่างน่าสนใจ มีระบบการวางสิ่งของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ดูเรียบง่ายวางเป็นบล็อกๆ เราเนี่ยสามารถปรับแต่งทรงโค้งมน สามารถเอียง หรือว่าทำเป็นทรงเหลี่ยมก็ได้เช่นกัน แถมเกมนี้เนี่ยก็ยังสามารถปรับแต่งขนาดให้พอดีกับพื้นที่ที่เราต้องการวางได้อีกด้วย และภายในเกมนี้เนี่ยก็ยังมีสถานที่อื่นๆ ทั้งร้านค้า ร้านอาหาร สวนสาธารณะ และก็ยังมีสถานที่อื่นๆ ให้ทางผู้เล่นเนี่ยสามารถขับรถเยี่ยมชม หรือพบปะเพื่อนฝูง เพื่อทำกิจกรรมร่วมกัน ที่สำคัญเลยนะคะ เกมนี้เนี่ยพวกส่วนเสริมต่างๆ จะมีให้เล่นฟรี และไม่มี ดี แอล ซี ให้ซื้อเพิ่มกันอีกด้วย คาดว่าเกมนี้เนี่ยจะเปิดขายเล่นกันบน พี ซี ในปี สองพันยี่สิบห้า สามารถไปติดตามได้ใน Steam กันก่อนเลยนะคะ สำหรับเกมที่ สิบ นี้เนี่ยไปสานต่อความมันกับเกมจำลองการสร้างสวนสนุกที่ครั้งนี้จะมาในธีมสวนน้ำในเกมที่มีชื่อว่า Planet Coaster สอง โดยเกมนี้ได้มีกำหนดวางขายเล่นกันแล้วในวันที่ หก พฤศจิกายนในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ มีทั้งบน พี ซี PlayStation ห้า Xbox Series X และก็ Xbox Series S ในภาคนี้เนี่ยได้มีการยกระดับสวนสนุกในฝันของเราให้มีสวนน้ำมารวมอยู่ด้วย ซึ่งทางผู้เล่นจะต้องมาสร้างและบริหารสวนสนุกนี้ให้มีผู้คนเข้ามาใช้บริการการให้มากที่สุด เพื่อสะสมเงินทุนไปหมุนเวียนกิจการ พร้อมอัปเกรดโซนสวนสนุกและเครื่องเล่นของเราเนี่ยให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น เราสามารถเพิ่มเครื่องเล่นสำหรับสวนน้ำ สร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ที่มีคลื่น สร้างแม่น้ำที่ดูคดเคี้ยว หรือจะสร้างสไลเดอร์เป็นเกลียวเนี่ยให้กับทางผู้คนมาเล่นน้ำกันมันมากขึ้นก็ได้แถมภาคนี้เนี่ยยังมีภาพกราฟิกที่ดูสวยงามน่าเล่นมากขึ้น และยังมีสิ่งก่อสร้าง สิ่งอำนวยความสะดวก และเครื่องเล่นใหม่ๆมาให้ทางผู้เล่นได้สร้างสวนสนุกกันเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะ นับว่าเป็นเกมจำลองการสร้างสวนสนุกที่น่าสนใจ ใครที่เป็นแฟนเกมนี้เนี่ยต้องห้ามพลาดกันเลยนะคะ เอาละค่ะ และในวันนี้นะคะ อิงก็ได้มาแนะนำครบทั้ง สิบ เกมกันแล้วนะ ทุกคนดูคลิปนี้แล้วเนี่ยชอบเกมไหนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้กันด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องนี้ และกดแชร์ ส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้ดูกันเยอะๆด้วยนะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกที่ยังคิดถึงกัน และช่วยมาสนับสนุนช่องของอิงกันเสมอนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ